สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกันยายน 2566 ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่เน้นที่ลัคนาก่อนนะคะ หรือท่านใดจะดูตามราศีพฤษภคือท่านที่เกิดระหว่าง 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนายนค่ะ มาดูพลังงานของพวกเราชาวพฤษภจะเกิดอะไรขึ้น จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับพวกเราในช่วงกันยา 66 นี้ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลย ขอดูเรื่องการงานก่อนก็แล้วกันนะคะ หน้าที่การงานของคุณจะเป็นไงบ้าง ขอดูคนที่ว่างงานก่อนพฤษภมีโอกาสได้งานทำไหมคะช่วงนี้ บางท่านมีติดเป็นตัวสำรองไปสอบอะไรเอาไว้นะคะ รอนานนิดนึงนะ รอนานนิดนึงนะคะ คนที่รองานรอนานนิดนึง มีเกณฑ์สมหวังไหมคะ โอ้ ยังไม่เด่นนะคะ ยังไม่เด่นแต่ขึ้นไพ่ของการรอนะคะ จะได้งานทำเป็นชิ้นเป็นอันเป็นหลักเป็นแหล่งมั่นคงชัดเจนไหมคะ <laughs> ไม่ยอมออก มาแล้วค่ะ โอ้มีการแข่งขันสูงเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราไปสมัครงานเนี่ยจริงๆแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณนะมีคือเราเข้าตากรรมการอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าบังเอิญว่ามันมีคู่แข่งสูง มันมีคู่แข่งเยอะนะคะ ต้องแข่งแย่งชิงกันค่อนข้างเยอะมันก็เลยเหมือนกับว่าบางทีมันก็ ต้องรอนานนิดนึงนะคะ ถามว่ามีโอกาสได้งานทำไหมมีเนี่ย แต่ว่ามันอาจจะได้รอนานหน่อย ทีนี้คนที่ทำงานแล้วมีงานทำแล้วนะคะ อาชีพอิสระนะคะ อาชีพอิสระเป็นไงบ้างชาวพฤษภนะคะ ธุรกิจส่วนตัวพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรคนขายแรงงาน อาชีพอิสระทั่วๆไปค่ะพฤษภเป็นไงบ้างเอ่ยโอ้เครียดเหมือนกันนะคะ เครียดเครียดถ้าไม่เครียดก็คืออาจจะได้รับเหมือนกับว่างานหนักบ้าง คือหลักๆก็คือเครียดนั่นแหละ เซ็งหน่ายเหนื่อยท้อ ออเดอร์ไม่ปังเท่าที่ควรเหรอคะหรือว่ายังไงเดี๋ยวดูต่อกันนะ ออเดอร์ไม่ปังเท่าที่ควรหรือว่าเครียดเรื่องการลงทุน เพิ่มเติมโอ้ไม่ต้องเครียดแล้วค่ะนะคะ ช่วงต้นเดือนแรกนะช่วงกันยานะคะไปหาครึ่งเดือนอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยทั้งอารมณ์เหนื่อยทั้งสภาพแวดล้อมอะไรบางอย่าง ความไม่แน่นอนหรือปัญหาอะไรบางอย่าง หรือหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยหน่ายมันเหนื่อยใจนะคะ แต่กลางเดือนหลังไปครึ่งเดือนหลังไปไปหาปลายเดือนจะดีขึ้นนะคะ อาชีพอิสระถ้าใครค้าขายเดี๋ยวก็จะมีออเดอร์เข้ามา มีการประชาสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ลูกค้ารู้จักร้านของเรามากขึ้น หรือคนที่ขายแรงงานก็ช่วงแรกๆ อาจจะคนจ้างงานน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าครึ่งเดือนหลังไปเดี๋ยวก็จะมีงานเข้ามา มีรายได้เข้ามานะคะ อาชีพข้าราชการคนมีเงินเดือน มนุษย์เงินเดือนเป็นไงบ้างคะชาวพฤษภ อาชีพข้าราชการระวังทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน หน้าที่การงานของคุณมันโอเคแหละ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบุคคลนะคะ ก็ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ความไม่เข้าใจกัน การไม่ลงรอยกัน ความคิดเห็นแตกต่างกันในที่ทำงานนะคะ อาจจะ ก่อให้เกิดความขัดแย้งได้นะคะ สายงานมนุษย์เงินเดือนค่อนข้าง วุ่นวายปวดหัวกับเรื่องของคนนะคะ การเงินเป็นไงบ้างคะ การเงิน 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 ได้ไพ่ดีนะคะ ว้าว มีโอกาสได้รับทรัพย์ มีโอกาสได้รับทรัพย์ค่ะ ขอหนึ่งใบ ขอดีๆเลยนะ ถ้าดีจริง โอ้โห <laughs> มีโอกาสได้รับทรัพย์ค่ะ ทั้งทรัพย์ก้อนเล็ก ทั้งทรัพย์ก้อนโตเลยนะเนี่ย เพราะว่าคุณมีตรงนี้เข้ามา โชคลาภทางการเงินเข้ามา ถึงแม้ว่าการงานมันจะดูเหนื่อยก็ช่างเถอะ ครึ่งเดือนแรกอะเท่านั้นแหละนะคะ แต่ว่าครึ่งเดือนหลังไปจะโอเค ส่วนมนุษย์เงินเดือนอะก็คือเงินเดือนมันมั่นคงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเข้ามาให้ปวดประสาทแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้การเงินดีมาก มีโอกาสถูกหวยได้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณจะได้รับเงินส่วนแบ่ง ได้รับเงินเป็นผลประโยชน์บางอย่าง ได้รับเงินก้อนโต ได้รับทรัพย์บางอย่าง ถ้าไม่ใช่เงินก็คือเป็นสมบัติ เป็นของมีค่า อะไรที่มันสามารถตีค่าเป็นเงินได้นะคะ มีโอกาสได้รับสูงมาก หรืออาจจะมีโอกาสถูก หวยรวยเบอร์ก็ได้เช่นกันสำหรับชาวพฤษภนะคะ มีเกณฑ์ได้รับมรดกได้ด้วย หรือได้รับเงินเวนคืน ได้รับเงินปันผลอะไรบางอย่างได้ด้วยนะคะ มีโชคการเงินอ่ะสรุปอย่างนี้ มีโชคการเงินเนาะ ขอดูเรื่องความรักนะคะ อันนี้อะไร อ๋อ ขอดูเรื่องความรักนะคะ ความรักคนโสดเนาะ ชาวพฤษภคนโสด อ้าว มี คนโสดเนี่ย เหมือนมีการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ <laughs> ขอให้ได้พบความรัก โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คนโสดนะคะ คนโสดผู้อ่านมองว่ายังโสดต่อนะคะ ยังโสดต่อ แต่ว่ามีการขอพรเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ มีไพ่ของการขอพร มีไพ่ของการขอพร การรอคอยคนรัก การเจอ การรอคอยที่จะเจอรักแท้ แต่ช่วงนี้ผู้อ่านมองว่าอาจจะยังไม่เจอ แต่เป็นช่วงที่คุณจะมีเหตุ หรือมีโอกาสที่จะได้ไปกราบไหว้หรือขอพรอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักนะคะ ถ้ายังไม่เจอใช้ชีวิตโสดไปเลย ไม่ต้องไปแคร์นะคะ โสดให้มีความสุขนะคะ คนที่มีคู่แล้ว คนที่มีคู่แล้วนะคะ คนอยู่ไกลกันจะเดินทางมาหากัน คิดถึงกันแล้วก็จะได้เดินทางมาเยี่ยมกันนะ เนี่ยค่ะ โอ้ ดีมากเลย คนที่อยู่ไกลกันมีโอกาสที่จะได้เดินทาง เราไปเยี่ยมเขาหรือเขากลับมาเยี่ยมเราก็ได้สำหรับคนมีคู่นะคะ ส่วนคนที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วโอเค ความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆ มีโอกาสได้พา ครอบครัวไปเที่ยวหรือไม่ก็จะมี โอกาสได้ซื้อของมีค่าให้กับคนในครอบครัวนะคะ ความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆความสัมพันธ์ดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มาดูไพ่พรหมยานบ้างไพ่อยากบอกอะไรกับชาว พฤษภบ้างนะคะ ไพ่พรหมยานส่วนมากเนี่ยเขาจะออกแนวเหมือนกับว่าเป็นคติเตือนใจนะคะ เป็นคติเตือนใจมากกว่า ขอ3ใบให้กับชาวพฤษภค่ะ ได้เป็นไพ่พระแม่ธรณีเนี่ยไพ่ดี ไพ่ดีนะคะ อู้ได้เป็นกุมารทองเนี่ยคุณจะมีโชคทางด้านการเงินอะจริงๆนะคุณจะมีโชคทางด้านการเงินเพราะว่าไพ่ยิปซีก็ออกแบบนั้นที่หวานพูดไปตอนแรกแล้วไพ่ใบนี้เข้ามาแบบว่าเหมือนกับว่า สนับสนุนความคิดแรกอะ มีความคิดที่สองมาสนับสนุนความคิดแรกว่ามันใช่จริงๆคุณจะมีโชคทางด้านการเงินเพราะทั้งไพ่แม่พระธรณีเนี่ย แล้วก็ไพ่กุมารทองเนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่แบบ เป็นไพ่ของโชคทางด้านการเงินนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ชาวพฤษภ ไพ่ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยขุนแผนกับนางวันทองใช่ไหมคะไพ่แม่พระธรณีเนี่ยบ่งบอกว่า คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณที่ดีเป็นคนที่มีสติปัญญาสูงในการแก้ปัญหาชีวิตนะคะ ซึ่งไพ่ยิปซีของคุณมีไพ่พระสังฆราชก็เป็นไพ่ของผู้มีสติปัญญาในการดำรงตนดำรงชีวิตเช่นกัน จิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเป็นคนเก่งเป็นคนขยันเป็นคนละเอียดรอบคอบในการคิดการวางแผนทำให้ไม่ค่อยเกิดปัญหาทางด้านการเงินทีนี้ชาวพฤษภถ้าคุณมีปัญหาทางด้านการเงินอย่างที่วานบอกตอนแรกคุณจะมีโชคทางด้านการเงินเข้ามาแล้วมีไพ่แม่พระแม่ธรณีเข้ามาแบบนี้แปลว่าปัญหาทางด้านการเงินของคุณมีโอกาสที่จะคลี่คลายหรือว่าพบทางออกพบทางสว่างนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ออกมาบ่งบอกว่าปัญหาการเงินของคุณมันจะทุเลาเบาบางลง มีใบนี้เข้ามาเนี่ยมีโชคทางด้านการเงิน มีผู้อุปถัมภ์มีผู้ช่วยเหลือแต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายนะคะปิดท้ายเป็นไพ่ขุนแผนกับนางวันทองบางทีอาจจะใช้จ่ายปรนเปรอคนรักหรือเปย์ให้กับคนรักนะคะ โรคภัยไข้เจ็บระวังเกี่ยวกับพวกต่อมน้ำเหลืองเนอะเกี่ยวกับไทรอยด์ โรคกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมนะคะ ขาดวิตามินขาดสารอาหาร เกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือด ประมาณนี้นะคะโอเคคร่าวๆเนาะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะคลิปนี้ขอบคุณมากทุกการติดตามคำทำนายถูกใจไม่ถูกใจยังไงเพื่อนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ